สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับ กับผมเด็กบ้านนอกเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมมาอยู่ในสวนสาธารณะพฤกษา ข้างๆกับขนส่งกรุงเทพเขตบางขุนเทียนนะครับ ด้านหลังผม เดี๋ยวผมจะพาชมรอบๆสวนสาธารณะว่ามันมีอะไร น่าดูและน่าสนใจในสวนสาธารณะแห่งนี้ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจครับ เล่นเที่ยวพักผ่อน โน่นจะเป็นสนามเด็กเล่น เป็นบ่อน้ำ และก็สนามฟุตซอลต่างๆ อยู่ด้านหลังผม เดี๋ยวผมพาชมครับ อันนี้เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ก่อนที่เดี๋ยวผมจะพาเข้าเที่ยวชมในสวนสาธารณะ
ว้าว
ฝั่งตรงนู้นเป็นทางเข้าครับ ตรงนี้จะเป็นสปริงเกอร์รดน้ำนะครับ รดน้ำ สวนดอกไม้ มีผู้ดูแลสวนด้วยครับ วันหยุดก็ยังมีผู้ดูแลสวน อันนี้เด็กๆเล่นกันสนุกสนาน ตรงนี้เป็นสปริงเกอร์ฉีดดอกไม้ สวยครับ ตรงนี้จะเป็นสวนต้นไม้ดอกไม้นะครับ ทางออกก็คือนู่น เป็นฝั่งทางออก ฝั่งนี้เป็นริมคลองริมสระริมหนองครับ ริมคลองริมสระริมหนอง มีสดชื่น ต้นไม้ มีป้ายบอกทางออก เส้นทางวิ่ง เส้นทางรถจักรยาน แล้วก็เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ลานกิจกรรม สนามสำหรับสุนัข เส้นทางรถจักรยานตามนี้ครับ ปลาด้วยครับ จริงๆแล้วที่ผู้ดูแลที่อยู่ที่นี่เขาว่า คนก็เสาร์อาทิตย์นะคนจะมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้เยอะนะครับ เยอะมาก เยอะพอสมควร สถานที่ด้านตรงนู้นจะเป็นลานวิ่งสุนัขนะครับสำหรับจัดกิจกรรมสุนัข ตรงนู้นนะครับ สถานที่อีกแห่งหนึ่ง พักผ่อนหย่อนกายกับระบบธรรมชาติ บรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติ อีกณสถานที่หนึ่งสถานที่ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ กรุงเทพมหานครหรือเขตบางขุนเทียนชายทะเลนั่นเอง ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำสำหรับคนที่เข้ามาใช้บริการก็สามารถเข้าห้องน้ำได้ จุดฝั่งโน้นจะเป็นลานกิจกรรมสำหรับฝึกสุนัข หรือให้สุนัขวิ่งเล่นเดินเล่น พัฒนาการของสุนัขครับสำหรับคนรักสุนัข สนามสำหรับสุนัขโดยตรงเลย จุดชมวิวที่ดีนะครับ มีถังขยะคัดแยกขวดพลาสติก PET นะครับ เพื่อรีไซเคิลส่งเสริมการคัดแยกขวดพลาสติก PET เพื่อรีไซเคิลนะครับรักลดโลกร้อน ขวดเปล่าขวดเก่าก็ยังสามารถนำไปรีไซเคิลใช้ได้ ตรงโน้นนะครับกฎระเบียบการใช้สวนของพัฒนาการสุนัข ตรงนี้จะเป็นถังขยะทั่วไปนะครับ แยกกระป๋องเครื่องดื่ม ขวดแก้วขยะทั่วไปนะครับ เศษอาหารจะใส่อยู่ตรงจุดณจุดนี้ ทิ้งณจุดนี้ครับ กลับมาโซนนี้เป็นโซนลานแอโรบิกนะครับกฎระเบียบการใช้ลานของแอโรบิกตามนี้เลย เปิดตั้งแต่ตี 5ถึง3 ทุ่มนะครับกฎระเบียบต่างๆ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามเล่นการพนันทุกชนิดในลานแอโรบิกนะครับ ห้ามนำสิ่งของมาสินค้ามาจำหน่ายในลานแอโรบิก ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มทุกชนิดแอลกอฮอล์นะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามากินหรือมารับประทานมาดื่มในลานเล่นแอโรบิก ข้างในมันจะเป็นโซนฝึกสุนัขนะครับ ให้สุนัขวิ่ง ผมไม่สามารถเข้าไปได้ นอกจากเราจะนำสุนัขมาฝึกมาวิ่งอยู่ข้างในครับ แต่มันเป็นตะข่ายสี ทำตะข่ายสีดำไว้ แต่สามารถมองผ่านเข้าไปได้ แต่คนไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะครับ นอกจากผู้ดูแลหรือผู้เขารักษาความสะอาด จัดกิจกรรมข้างในโน้นนะครับ เป็นลานฝึกสุนัขข้างในฝั่งนี้ บรรยากาศเย็นร่มรื่นดีมากครับ น่ามาพักผ่อนหย่อนกายนะครับ มาท่องเที่ยวสถานที่แห่งนี้ มุมนี้จะเป็นทางเข้าของรถนะครับ หรือรถจักรยานยนต์ก็จะจอดอยู่ด้านหน้า จะทำเป็นทิวแถวให้จอด เข้ามาข้างในครับ เข้ามาด้านข้างในนะครับ จะเป็นลานจอดรถกว้างๆนะครับ ในเวลาคนที่มาท่องเที่ยวเยอะๆ ก็สามารถจอดรถในลานจอดรถตรงนี้ได้เลยครับ ฝั่งด้านหลังนู้นจะเป็นขนส่งกรุงเทพมหานครเขตบางขุนเทียนชายทะเลครับ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถครับ รถจะจอดตามเส้นที่เขาตีเป็นเส้นเป็นเส้นไว้ให้จอด เรียงรายไว้นะครับ เข้ามาฝั่งนี้ปุ๊บ แล้วก็วนออกไปฝั่งนี้นะครับ ขับออกไปด้านนู้น ฝั่งนั้นจะเป็นสนามฟุตซอล สนามบอล บรรยากาศดูรอบๆ รวมๆแล้วก็อากาศปลอดโปร่งดีครับ สดชื่นแจ่มใส บรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติ ใครกำลังมองหาที่เที่ยวที่พักผ่อนแบบธรรมชาติธรรมชาติ ผมแนะนำสถานที่ตรงนี้เลยครับ พักผ่อนแบบเต็มอิ่มแน่นอน แบบธรรมชาติ 100% ขอบคุณครับในการรับชม ขอบคุณครับ